คลิป Honda Steed 400 นะครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลานะครับ เวลาก็เกือบทุ่มนะฮะ คันนี้รถ พร้อมขายพร้อมใช้นะครับ เรามาดูของแต่งนะฮะ มีแฮนด์แต่งครับ ไฟหน้าแต่งนะครับ ล้อหน้าล้อแม็กแต่งนะครับ ขอบ 17 นะฮะ แต่แต่งกาบหม้อน้ำแต่งนะครับ สียังสวยนะครับ ยังเงาๆอยู่เลยนะครับ ชุดแต่ง Bobber ทั้งคันนะครับ ท่อแต่งครับ เบาะหนังดำด้ายแดงหุ้มใหม่นะครับ ล้อหลังเบอร์200ครับล้อรถยนต์นะฮะ ขอบ 17 ครับ 235 55 R17 ครับ แผงกล้องไปด้านท้ายนะครับ ท่อแต่งเสียงลั่นๆนะฮะ ย้ายไม้ด้านข้างนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ดีนะครับ งานชุบสวยใสนะครับ เครื่องแห้งๆนะฮะ งานแปลงใช้งานได้จริงทุกชิ้นทุกจุดนะครับ ระบบ safety ออกหมดนะฮะ แต่ไฟเลี้ยวไฟท้ายครับ กระจกมองหลังหัวกลับ ติดแบบ easy easy นะครับ ลองฟังเสียงสักนิดนะฮะ เครื่องเย็นๆนะฮะ ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะฮะ อยู่รีบเลยนะครับ รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับผมสวิตช์ ล้างหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ พัดลมทำสวิตช์แยกนะครับ พร้อมขี่ทางไกลนะฮะคันนี้ขี่ไประยองมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เทสมารอบหนึ่งแล้วก็ไปกลับ120 โลก็โอเคครับปกติ จะซื้อจะขายทักมานะครับเพจ Bird Speed Bike Thailand นะครับ Facebook Bird Speed Bike นะฮะ YouTube Bird Speed Bike นะครับ Line นะครับ ติดต่อซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเน้นรถสวยสภาพดีมีเอกสารนะครับ ขอบคุณมากครับ